มีสิ่งเดียวที่ทำลายความโคตรขายดีของ Honda City Turbo นั่นก็คือ ในที่สุดเราก็ได้ยอดขายรถเล็กซีดานประจำเดือนกันยายน 2020 กันแล้ว ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดความคาดหมายไปเยอะ ไม่ใช่เรื่องของอันดับยอดขายหรอกครับ มันเหมือนเดิม แต่ทว่ายอดขายในแต่ละเกรดของแต่ละรุ่นนั้น มันมีความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เพราะมันเหมือนบอกว่าคนไทยน่าจะเตรียมรัดเข็มขัดในอนาคตข้างหน้าพอสมควรกันเลย ยอดขายรถซีดานขนาดเล็กอันดับหนึ่งก็คือ Honda City Turbo 3,215 คัน อันดับที่ 2 Toyota Yaris Ativ 1,749 คัน อันดับที่ 3 Nissan Almera Turbo 1,692 คัน ยอดขาย Honda City Turbo อันดับหนึ่งนอนมา แต่สิ่งที่กำลังมีความเปลี่ยนแปลงก็คือ ลูกค้าคนไทยเริ่มลดการซื้อ City Grade SV ราคา 665,000 บาท เหลือน้อยลงมากๆ เหลือยอดขายแค่เพียง 200 คัน จากเดิมที่ขายพันกว่าๆแล้วขายดีที่สุดของตระกูล City Turbo อีกด้วย แต่กลับกันนะครับ เกรดที่ขายดีที่สุดประจำเดือนกันยายนก็คือเกรด V รุ่นรองบวย 69,000 บาท ขายดีกระหน่ำเอามากๆ แสดงว่าลูกค้าที่จะซื้อ City เกรด V เนี่ยเขาไม่สนใจใยดียี่ห้ออื่นเลยนะครับเนี่ย เพราะตัวเลขยอดขายก็เกือบจะเท่ากับยอดขายทุกรุ่นของคู่แข่งกันแล้ว ทั้งที่เกรด V เนี่ยสเปครวมๆก็ถือว่าแค่พอใช้ได้ ภายในก็ไม่ได้หรูหราหมาเห่าเหมือนกับ SV เท่าไหร่ แอดมินจึงมองต่อไปว่าจริงๆ หลายคนก็อยากได้ความเป็น Honda City Turbo มากกว่า เพราะรถยนต์เนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดี มีความไว้วางใจได้สูง แต่ด้วยความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจเมืองไทย และยังไม่รู้ว่าจะมีการล็อกดาวน์โควิดรอบ 2 เมื่อไหร่อีกด้วย ทำให้หลายคนที่อยากได้ City แบบสุดใจสุดชีวิต ก็น่าจะเลือกรุ่นที่มีอัตราการผ่อนต่ำกว่า SV นั่นเอง เพื่อความปลอดภัยและมั่นคงของเศรษฐกิจในครัวเรือนนั่นเอง และเกรด RS กลับมาขายดีมากเช่นกันนะครับอีกรอบหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ แต่คาดว่าผู้ที่ต้องการซื้อรถประจำครอบครัวนั้น อาจจะหันไปซื้อ City แทนมากกว่า C segment จริงๆ อย่าง Corolla Altis หรือ Mazda 3 หรือเปล่านะ คือมาตรฐานบางอย่างเนี่ยอาจจะสู้ 2 คันนั้นไม่ค่อยได้ แต่ City SV ก็น่าจะเพียงพอสำหรับความเป็นรถครอบครัวที่มีห้องโดยสารกว้างขวางความสวยงาม มันก็พอแล้วน่าจะเป็นไปได้นะฮะ สาเหตุการขายดีของ Honda City Turbo มันก็มีอะไรรวมๆกันหลายอย่าง ทั้งความไว้น่าวางใจของแบรนด์ ความเป็น City ที่จำหน่ายในไทยกว่า 25 ปี การดีไซน์ตัวรถ การออกแบบแพ็กเกจตัวรถรวมๆ ที่ใส่ใจรายละเอียดให้ดูหรูหราดูแพง การพัฒนาห้องโดยสารใหม่ให้ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ มีการดีไซน์เบาะนั่งให้นั่งสบายขึ้นกว่ารุ่นเดิมเยอะ และยังติดตั้งเครื่องยนต์ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่อีกด้วย แต่ใช่ว่าคู่แข่งบางรายจะทำได้ไม่ดีนะครับ มันดีขึ้นมาก น่าใช้ น่าไว้วางใจขึ้นมาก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 เลยฮะ ไม่ค่อยมีปัญหาด้านงานวิศวกรรมครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกับอดีตที่ผ่านมา เพียงแต่ว่าบางแบรนด์เนี่ยเพิ่งจะพยายามกู้ชื่อความไว้วางใจไปก่อนนะฮะ เพราะรถโมเดลก่อนเนี่ยทำลูกค้าไว้เจ็บแสบเยอะพอสมควร จนกลายเป็นคำพูดปากต่อปาก เพราะสมัยก่อนเนี่ยรถคู่แข่งบางรุ่นเนี่ยมันขายดีเยอะมากๆ แต่ก็ด้วยความขายดีเยอะมากๆเนี่ยพอมีข้อเสียปุ๊บชื่อเสียของรถมันก็กระฉ่อนตามยอดขายของรถที่ขายดีในช่วงนั้นนั่นเองนะครับ จนกลายเป็นคำพูดติดปากไป เพราะทำเสียด้านคุณภาพตัวรถแล้ว ชื่อเสียงก็เลยกระฉ่อน แต่อันที่จริงวันนี้นะฮะพวกเขาก็พยายามพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมาแล้วนะครับ หรือถ้าจะเป็นอีกเจ้าหนึ่ง แม้แบรนด์จะน่าไว้วางใจออกมากแต่ด้วยความที่รถเก่าแล้ว เครื่องยนต์ก็ใช่ว่าจะเหนือชั้นกว่าคู่แข่งทั้งสองราย การตกแต่งภายในห้องโดยสารตัวท็อปๆถือว่าน่าใช้ แต่โดยรวมยังไม่ได้โดดเด่นขนาดที่จะนำพายอดขายให้พุ่งอันดับหนึ่งได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่มั่นคงก็คือ ความเชื่อมั่นในคงทนของตัวรถที่น่าเชื่อถือที่สุด ก็ต้องยอมแลกกันว่ายอมใช้รถที่ใช้ได้นานๆ สบายใจทนทาน แต่ได้รถที่แพ้คู่แข่งเกือบทุกด้าน จะยอมหรือเปล่าครับ เขาเรียกว่าได้อย่างก็ต้องเสียอย่างกันนะฮะ อันที่จริงความขายดีของ Honda City Turbo นั้น ก็ยังเป็นปริศนาต่อไปว่าเพราะอะไรกันแน่ บางคนรู้สึกว่า City Turbo ก็ไม่ใช่รถที่สวยที่สุดของตระกูล City แต่ความจริงก็คือตัวรถมันไม่ได้ขี้เหร่ปานนั้น และความเป็น Honda ที่ทำรายละเอียดให้สวยงาม มันจึงถูกใจลูกค้าชาวไทยชอบอะไรคุ้มๆอยู่นั่นเอง แล้วก็บริการหลังการขายแล้วก็ความรับผิดชอบเนี่ยที่มั่นคงดีต่อเนื่อง ก็ทำให้ลูกค้าอาจจะยอมใจซื้อ City Turbo นี้ก็ได้ แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่จะมาทำลายความแข็งแกร่งของ Honda City Turbo ได้ในระยะยาวก็คือตัว Honda เองนี่แหละครับ ที่ต้องจัดการปัญหาด้านสนิมของตัวรถให้เด็ดขาดให้จงได้ และดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาเรื้อรัง และสร้างความน่าแปลกใจให้แก่ผู้ติดตามวงการรถยนต์ทุกคน เพราะว่ารถยนต์ Honda โมเดลก่อนๆไม่ค่อยมีปัญหาด้านสนิมที่หนักหนาสาหัสเหมือนกับทุกวันนี้ ซึ่งแต่ก่อนนั้น Honda เคยมีปัญหาก็แค่เพียงคุณภาพด้านการประกอบรถยนต์ที่ไม่ค่อยเนียนประณีตมากเท่าไหร่นัก มันก็ชวนให้นึกถึงรถบางรุ่นในสมัยก่อนที่มีปัญหาสนิมหนักมากๆ จนทำให้ลูกค้ารุ่นเก่าสาปส่งกันเลยทีเดียวละฮะ ปัญหาสนิมไม่ใช่ปัญหาเล่นๆ เหมือนกับปัญหาเกียร์ CVT หรือว่าปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นพังอะไรนะฮะ ปัญหาสนิมก็คือเป็นปัญหาหนักอกหนักใจของคนซื้อรถก็คือ เขาก็คงกลัวว่าสนิมเนี่ยจะบานปลายในอนาคตหรือว่าจะมีจุดอื่นโผล่นู่นโผล่นี่อะไรมาขึ้นมานะฮะ แต่เชื่อลึกๆว่าระดับ Honda น่าจะต้องเร่งแก้ปัญหานี้ให้ได้ เพราะ Honda เองจัดว่าเป็นบริษัทรถยนต์ที่มีความรับผิดชอบกับความผิดพลาดของตัวรถเต็มที่อยู่นะฮะ ก็ลูกค้าก็อาจจะพอไว้วางใจได้อยู่นะฮะ สำหรับอนาคตต่อไปของ Honda ก็คือจะเตรียมตัวแนะนำ City Hybrid แล้วก็ City Hatchback นะครับ ที่คาดว่าทั้งสองรุ่นก็น่าจะประสบความสำเร็จในเมืองไทยด้วยเช่นกัน น่าจะทำให้ยอดขาย Honda เนี่ยขึ้นเข้าไปอีกครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ